ในที่สุดแล้วก็เป็นความผิดของข้า ถ้าตอนนั้นข้ายืนการปฏิเสธรับนางเป็นอนุ ไม่จงใจไปอย่างเชิงนาง บางทีนาง อาจจะไม่ตายก็ได้
ท่านโห ไม่มีใครรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ จะโทษท่านไม่ได้หรอก
ข้าไม่ได้รักพวกนาง แต่กลับแต่งพวกนางเข้ามา ด้วยเหตุผลต่างๆ ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งแล้วครั้งเล่า
ทั้งหมดนี้ ท่านก็ไม่สามารถเลือกเองได้ เรื่องความรักยากบังคับกันได้อยู่แล้ว แต่ข้าเชื่อว่าท่านโหดูแลพวกนางอย่างดีที่สุดแล้ว
สิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนี้คือจัดพิธีศพนางให้ดี
ท่านโหไม่ต้องห่วง ข้าจะให้คนดูแลงานศพอนุชินให้ดี นางปล่อยวางความยึดมั่นได้แล้วจะต้องไปสู่สุคติแน่ ท่านโห ท่านรู้สึกว่าจิ้งหยวนโหจะเชื่อข่าวที่อนุชินส่งให้ไหม
จะเชื่อหรือไม่นะ เขาก็ไม่มีทางไว้ใจหวังจิวเป่าอีกแล้ว หากหวังจิวเป่า ที่จะรักษาชีวิตตัวเองไว้ ก็ต้องมาเข้ากับราชสำนัก
คาดว่าเขาคงเตรียมการไว้แล้ว
ข้าส่งคนไปฝูเจี้ยน เพื่อเตือนหวังจิวเป่าว่าให้ระวังตัว หลิมปอก็คอยช่วยเหลืออยู่ลับๆจะปล่อยให้จิ้งหยวนโหทำสำเร็จไม่ได้
อ๋อนี่ตงชิง
ท่านมาทำอะไร ปิ่นซ่อมเสร็จหรือยัง
อืม
ข้าบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าต้องทำให้เหมือนเดิม รอยแตกของปิ่นยังชัดขนาดนี้ แสดงว่าท่านไม่มีความจริงใจ
ตงชิง รอยแตกบนปิ่นชิ้นนี้ข้าเป็นคนทำ แต่รอยแตกในหัวใจข้า เจ้าเป็นคนทำนะ
คำพูดหน้าไม่อายอย่างนี้ก็ยังพูดออกมาได้
อืม ตงชิง อย่าทรมานข้าอีกเลยแต่งงานกับข้าเถอะนะ รอยแตกบนปิ่นนี้ ข้าจะใช้ทั้งชีวิตที่เหลือชดใช้มันดีไหม
ท่านอยากให้ข้าแต่งงานกับท่านจริงเหรอ
แน่นอนสิ นอกจากเจ้าแล้วข้าไม่ต้องการแต่งงานกับหญิงอื่นอีก ไม่อย่างนั้น ข้าจะไปบวชเป็นหลวงจีน
ใครจะให้ท่านไปเป็นหลวงจีนล่ะ
อย่างนั้นเจ้าก็ตอบตกลงแล้วสิ
ข้าไม่ได้ตกลงสักหน่อย ทำไมเมื่อก่อนข้าไม่เคยรู้สึกเลยว่าท่านน่าไม่อายอย่างนี้
<laughs> ไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อเจ้าแล้วแม้แต่ชีวิตข้าก็สละได้
ท่านอย่าพูดเหลวไหล อืม อืม นี่ก็สายแล้วข้าต้องไปก่อนละ ลืมคืนให้ข้าแล้ว
ฮูหยิน ข้าจะเดินทางไปฝูเจี้ยนแล้ว แต่ก่อนไปมีเรื่องหนึ่งที่ยังติดค้างในใจข้าถ้าข้าไม่ได้พูดออกมาข้าคงไปอย่างไม่สบายใจ ข้าอยาก สู่ขอตงชิงมาเป็นภรรยา
ตงชิง เจ้ายินดีหรือเปล่า อ๋อ ดูเหมือนตงชิงจะไม่ยินดี ถ้าอย่างนั้นก็แล้วไปเถอะ
หูหยินข้าเปล่านะข้ายินดี
<laughs>
ฮะ ไม่
<laughs> สตรีเติบใหญ่ก็ไม่อาจรั้งไว้ได้ ถ้าอย่างนั้น ข้าก็อนุญาต
ขอบคุณฮูหยิน
ขอบคุณหูหยิน
วันหน้าจะต้องดีกับตงชิงให้มากๆนะ
อืม
ดินปอจะต้องไปฝูเจี้ยนแล้ววันนี้ข้าให้เจ้าหยุดงานเจ้าจะได้เลี้ยงส่งเขา
เจ้าค่ะหูหยิน
ไปเถอะ
<laughs>